มีสาวท่านหนึ่งสายฝอมือใหม่นะคะ เข้ามาถามป้าแก้ว เพราะว่าเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ต่างประเทศได้สามเดือนนะคะ เธอบอกว่าทำไมตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยสามีนะคะ จะส่งเงินเปย์เงินให้ทุกเดือนนะคะ โดยที่แบบขอเพิ่มก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เขาไม่เคยร้องขอเอ้ยเขาไม่เคยถามเหตุผลเลยนะคะแต่พอย้ายมาอยู่ต่างประเทศด้วยกันแล้วเขาหยุดให้เงินเดือนเขาไม่ให้เลยนะคะแล้วเขาก็พยายามที่จะหางานให้เราทำด้วยนะคะมันเพราะอะไรเดี๋ยวป้าแก้วมาอธิบายให้ฟังนะคะการที่เราอยู่เมืองไทยนะคะเรายังไม่มีงานทำไงคะแล้วเขาซึ่งเป็นสามีเราเขาก็ต้อง support เราเพราะว่าเขารู้ว่าเราไม่มีงานทำไม่มีรายได้นะคะที่เมืองไทยในช่วงที่รอวีซ่าหรืออะไรก็ตามแต่หรือตอนคบหากันก็ตามแต่นะคะแต่พอย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วมันไม่มีความจำเป็นไงคะที่ที่จะต้องไปคือคุณไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะแล้วก็ที่เขาเร่งให้หางานทำเพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะคะถ้าคุณมีงานทำไวภาษาคุณก็จะได้ไวขึ้นนะคะแล้วก็คุณจะกล้าออกไปนู่นไปนั่นไปนี่เองเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมา support มา spoil คุณได้ตลอดเวลานะคะเขาต้องการให้คุณทำอะไรได้ด้วยตัวเองมันไม่ใช่ว่าพออยู่เมืองไทยเปย์เหลือเกินเปย์เป็นเจ้าพ่อสายเปย์แต่พอมาอยู่เมืองนอกมาบังคับให้ทำงานเขาไม่ได้บังคับให้ทำงานนะคะคือคือคนเรามันต้องทำงานจะมาอยู่เฉยๆมันก็เหงานะคะคุณจะบอกให้อยู่บ้านเฉยๆนี่โคตรเหงาเลยนะคะในการปรับตัวปรับอะไรก็ยากแต่ถ้าเรามีงานทำเราสามารถปรับตัวได้ไวนะคะเพราะว่าเราไปเจอคนหลากหลายไม่ใช่อยู่แต่กับสามีนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณต้องคิดด้วยว่ารายได้ที่ได้มาที่สามีส่งไปให้คุณที่เมืองไทยนั้นนะเขาได้มายังไงเขาลำบากไหมที่เขาจะส่งให้คุณนะคะเขาต้องกระเบียดกระเสียนตัวเองมากแค่ไหนคุณต้องรับรู้จุดนี้ด้วยนะคะว่าฐานะเขาดีไหมฐานะเขาเป็นอย่างไรนะคะบางคู่นะป้าแก้วจะบอกให้ เขายอมส่งเงินจำนวนมากให้คุณ เพื่อที่คุณจะได้อยู่สบาย แต่เขาจะเหลือใช้ค่าใช้จ่ายนิดหน่อย แล้วก็กินแบบกระเบียดกระเสียนมาก เพื่อที่จะให้คุณอยู่ดีกินดี โดยที่คุณไม่รู้อะไรหรอกนะคะ รู้แต่ว่า เฮ้ย ฉันได้ฝรั่งสายเปย์เว้ย เขาเปย์ฉันดีนะคะ แต่พอมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ อันนี้คุณต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าเขาจะผลักดันให้เราไปทำงานเพื่อที่จะมาร่วมกันใช้หนี้กับเขา มันไม่ใช่นะคะ คุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่แฟนพยายามหางานให้คุณทำได้ไวที่สุดนะคะ สาวๆหลายคนเจอแบบนี้ค่ะนะคะ คืออยู่เมืองไทยเปย์เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่าย มาอยู่ต่างประเทศ จะมีงดให้ค่าใช้จ่ายที่ส่งให้เราทุกเดือนนะคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือ คุณมีค่าใช้จ่ายที่จะจ่ายให้พ่อแม่ ที่จะจ่ายให้ลูกติดของคุณที่อยู่เมืองไทย แต่คุณไม่ได้บอกสามี คุณก็ต้องมานั่งกลุ้มใจว่า เฮ้ย ทำไมเขาไม่จ่ายเงินตรงนั้น เงินเดือนที่เคยจ่ายให้ฉันทุกเดือน แล้วก็จะมีปัญหากันนะคะ แล้วยิ่งเขาให้ไปทำงานหางานให้เราทำแล้วยิ่งงอนยิ่งโกรธเขาไปใหญ่ว่าเขาผลักไสไล่ส่งเราเขาเขาจะมาเอาเปรียบเรานะคะ หลายคนคิดแบบนี้จริงๆว่าฝรั่งเอาเปรียบ กลับย้อนขึ้นไปนะคะ ย้อนไปว่าตรงไหนที่เขาเอาเปรียบคุณนะคะ เงินก็เงินเขา เขาก็ให้คุณนะคะ เพียงแต่เขาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการใช้จ่าย เพราะว่าที่เนี่ยค่าใช้จ่ายคูณสองคือสองคนคือคุณกับเขานะคะ คุณมาอยู่นี่ค่าใช้จ่ายก็ต้องเพิ่มขึ้น เชื่อเลยว่าสาวไทยที่มาอยู่ต่างประเทศไม่กินแบบปกติแน่นอน <laughs> จะมากินขนมปังทาเนยชิ้นเดียว ซีเรียลตอนเช้าจบนะคะ ไม่ได้ สาวไทยบางคนตอนเช้าติดกินข้าวต้องกินข้าวนะคะ มันก็เป็นอะไรที่พูดยากนะคะ อยู่ที่เราต้องรีบปรับตัว ปรับตัวให้ได้ไวที่สุด แล้วก็ไปทำงานออกไปทำงาน เราจะได้เพื่อนได้ภาษาได้สังคมนะคะ ในการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมันไม่ง่ายนะคะ นะคะป้าแก้วฝากไว้ด้วย